เฮ้ยมึงมานี่ดิ กูมีเรื่อง ไอ้หนู Ben Doak ของหงส์อะจากลิเวอร์พูลเอ็กโคเลยนะเว้ยเรื่องนี้
หือว่ามาดิ กูเห็นแผ่นๆตาเหมือนกันใช่เรื่องที่ เอ่อ เอเวอร์ตันสนปะวะ
ใช่เลย เขาว่าเอเวอร์ตันกำลังแบบเล็งๆอยู่เลยเว้ย เดวิด มอยส์อะอยากได้ตัวไปช่วยทีมใหม่
อ๋อ มอยส์คุมเอเวอร์ตันแล้วนี่หว่า เออเออทีมนั้นกำลังปรับใหญ่เลยนี่
เออ นักเตะชุดเก่าหมดสัญญาไปเยอะมากอะมึงช่วงซัมเมอร์นี้ มีใครวะ ดูกูเร Ashley Young เบโกวิช โกอีกคน Virginia
โห
แล้วก็พวกโมเพ โฮเกตนี่ก็ไปแล้ว พวกยืมตัวอีกแฮร์ริสัน Mangala Lindstrom Broja กับทีมแม่เรียบ
โอ้โห โละเกือบหมดทีมเลยนี่หว่า แล้วแล้วมอยส์แกชอบโดกจริงดิ
เขาว่าชอบสไตล์มันนะ แบบว่ากำลังจับตาดูสถานการณ์ในแอนฟิลด์อยู่ หลังจากไอ้หนูมันไปยืมตัวกับมิดเดิลสโบรมาไง แต่เจ็บกลับมาก่อน
เอ้า เจ็บกลับมาเหรอวะ แล้วแต่ลิเวอร์พูลจะปล่อยจริงดิ มันเพิ่งย้ายมาจาก Celtic เท่าไหร่เองนะหกแสนปอนด์เองป้าตอนมีนายี่สิบยี่สิบสองอะ
เออ ใช่ใช่ไม่แพงเลย ลงให้หงไปแค่สิบเกมเองมั้ง
แถมตอนมกราคริสตัล พาเลซยื่นมาใช่ไหม ตอนนั้นยังปัดทิ้งอยู่เลย
นั่นสิ แต่กูก็คิดนะว่าตอนนั้นมันคล็อปไง ตอนนี้สล็อตมา เอ่อ แผนอาจจะเปลี่ยนก็ได้มึง
อืม ก็จริง สถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วจริง ๆ นั่นแหละ
แล้วมีคนพูดเรื่องแท็กติกด้วยนะว่า จะใช้โดกยังไงให้มันแบบปังๆอ่ะ
ใครวะ
ไมเคิลสจวตอะอดีตนักเตะสกอตแลนด์ แกไปแนะนำสตีฟ คลาร์กโน่นเลย ผู้จัดการทีมชาติสกอตแลนด์นะนะ
อ๋อ แล้วแกแนะนำว่าไง
แกบอกให้ดูแท็กติกเบรนแดน ร็อดเจอร์สตอนคุม Celtic รอบแรกอะมึง
อ๋ออ๋อชุดนั้นจำได้ที่ back four มีลูสติกยืนขวา เซนเตอร์สองคนแล้วก็เทียนนี่ซ้ายใช่ป่ะ
ใช่ใช่
เทียนนี่นี่โคตรเติมเลย ดันสูงตลอด แล้วซินแคลร์ปีกซ้ายก็จะหุบเข้ามาเล่นเหมือนกลางรุกตัวที่สอง
ใช่ ส่วนเจมส์ฟอเรสต์เป็นเหมือนวิงแบ็คขวาเลย แต่แบบเน้นบุกอย่างเดียวอะเพราะมีลูสติกคอยสไลด์มาสอนข้างหลัง ไม่ต้องห่วงหลังมาก
เข้าใจละเข้าใจละ ก็คือให้โดกเล่นคล้ายๆฟอเรสต์งี้เหรอ วิงแบ็กขวาที่แบบบุกแหลก
เออ ประมาณนั้นแต่เน้นเกมรุกไปเลย ไม่ต้องลงมารับเยอะมาก
อืม ก็น่าสนใจนะ แต่แต่โดกมันสไตล์ปีกธรรมชาติจัดๆเลยนะ เลี้ยงจี้ ลากตัดเข้าใน จะให้ไปยืนวิงแบ็กเลยเหรอวะ มันจะไหวเปล่าวะ กับเกมรับ
กูก็ไม่แน่ใจว่ะมึง มันก็แค่ไอเดียของสจวตแกนะ
เออ แต่พูดถึงไอ้หนูนี่แล้ว นึกถึงคำชมของพี่ไดชายเลยวะ
โอ้ ใช่ใช่ใช่ ตอนอุ่นเครื่องกับดาร์มสตาร์ทปี สองพันยี่สิบสาม ใช่ป่ะ
เออเออ
ที่บอกว่าเป็น Tasmanian Devil อ่ะ แม่งโคตรใช่เลยว่ะ เห็นภาพเลย
โคตรเร็ว จี๊ดจ๊าดกล้าเล่นกล้าลุยตัวต่อตัว
กูนี่จำช็อตที่ลงมาเจอวิลล่าได้เลย ลงแป๊บเดียวสับขาหลอกผ่านแบ็คเข้าไปเฉยเลยว่ะ ความเร็วความกล้านี่แม่งสุดจริง
พี่ไดชแกยังบอกเลยนะว่า ถ้าการตัดสินใจจังหวะสุดท้ายมันดีขึ้นอีกนิดนึงอ่ะ ซึ่งแบบเด็กมันยังมีเวลาพัฒนาอีกเยอะอะนะ
อืมอืม
แม่งจะเป็นอนาคตสำคัญของทีมได้เลยเว้ย
เออว่ะ คือของมันมีอยู่แล้วแค่รอเจียระไนกับรอโอกาส
ใช่ใช่
เออ ก็น่าคิดนะมึง ตกลงลิเวอร์พูลจะเอายังไงวะเนี่ย กับไอ้หนูคนนี้ จะเก็บไว้ปั้นต่อเอง หรือว่าจะจะปล่อยให้เพื่อนบ้านอย่างเอเวอร์ตันยืมไปใช้ก่อน
โห ถ้าปล่อยให้เอเวอร์ตันยืมจริงนี่ แฟนหงส์มีเคืองอะมึง
จริงอ่ะ มันดูแปลกๆไงไม่รู้อ่ะ
รอดูกันไปยาวๆดีกว่ามึง ตลาดซัมเมอร์ยังอีกตั้งนาน ต้องดูอาร์เนอร์สล็อตด้วยแหละ ว่าแกมองอนาคตไอ้หนูนี่ไว้ยังไงในแผนแก
เออ จริง ต้องดูแผนสล็อตก่อนว่ามีที่ให้มันลงตรงไหนบ้าง
เผลอๆอาจจะเก็บไว้ใช้เองก็ได้ ใครจะรู้
ก็น่าคิดนะ แต่ถ้าปล่อยไปแล้วเกิดมันปังขึ้นมาจริง ๆ โดยเฉพาะกับทีมในลีกเดียวกันนี่ โอ้โห เสียดายแย่เลยว่ามึง
มันก็งี้แหละวะ เรื่องปล่อยยืมดาวรุ่งเนี่ย มีทั้งดีทั้งเสีย
โอเคมึง งั้นวันนี้เมาเรื่องไอ้หนูโดกแค่นี้ก่อนละกัน
เคเค
เออก่อนจบนะเว้ย ฝากเพื่อนๆที่ฟังอยู่หน่อย คิดเห็นกันยังไงบ้างวะกับดีลเนี้ย หรือว่าอยากให้พวกกูมาคุยเรื่องอะไรอีก ก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะเว้ย ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้พวกกูด้วยนะเพื่อน แล้วก็สำคัญสุดๆเลย อย่าลืมนะเว้ย กดติดตามช่องหงนิวส์ไว้เลยนะ จะได้ไม่พลาดเรื่องเด็ดๆ เรื่องมันๆแบบนี้